ริชชี่ร้องเพลงเพราะมากๆเพื่อนๆดาราแห่ชม สวยเหมือนนางฟ้าแล้วยังร้องเพลงเพราะอีก แจกความสดใสเต็มที่ในรายการนักร้องข้ามกำแพง งานนี้ดูท่าว่าทุกคนจะเอ็นดูในความน่ารักใสซื่อของริชชี่เอามากๆ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเล่าเรื่องดาราไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆขอบคุณค่ะ